ตัดริบบิ้นเลยครับ
ก็ ในพื้นที่ของบ้านบางกรูดหมู่ที่ 1ตำบลท่าพลับแห่งนี้นะครับบ้านโพเองได้มีการขับเคลื่อน OTOP นวัตวิถีในการขับเคลื่อนของชุมชนท่องเที่ยว โดยการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ OTOP เพื่อการพัฒนาในชุมชนท่องเที่ยวของเราอย่างยั่งยืนเป็นการสร้างชุมชนเข้มแข็ง โดยให้ทุกคนเนี่ยพร้อมเป็นเจ้าบ้านนำเสน่ห์ภูมิปัญญา วิถีชีวิตวัฒนธรรมสร้างรายได้เพิ่มให้กับชุมชนครับลูกหลานจะได้ไม่ต้องออกไปหารายได้จากภายนอกชุมชนก็เป็นการส่งเสริมของภาคีเครือข่ายร่วมกันนะครับระหว่างสำนักงานพัฒนาชุมชนของอำเภอร่วมกับเครือข่าย OTOP ในพื้นที่ของเราด้วยนะครับ
วันนี้เป็นความภาคภูมิใจครับที่เราได้มีส่วนที่จะช่วยเหลือขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนแห่งนี้นะครับขอเชิญชวนให้ทุกท่านที่ได้รับชมได้มาเที่ยวชมบ้านสวนเมลอน ซึ่งอยู่ที่อำเภอบ้านโพนะครับปักหมุด หาทางมาได้ง่ายๆครับชุมชนแห่งนี้นะครับเป็นชุมชนท่องเที่ยวนวัตวิถี ต้องการที่จะสร้างเสน่ห์สร้างแม่เหล็ก เพื่อดึงดูดให้พี่น้องประชาชนที่สนใจในการเดินทางท่องเที่ยวเพื่อพักผ่อนหย่อนใจนี้ซึ่งไม่ไกลจากกรุงเทพครับสามารถที่จะมาช้อปปิ้งผ่อนคลายมาชิมอาหารพื้นบ้านนะครับมีอาหารให้ทานถึง10 ฐานตรงนี้นะครับ10 ฐานที่จะเป็นแม่เหล็กเพื่อดึงดูดสร้างเสน่ห์ให้กับของชุมชนแห่งนี้นะครับเป็นอีกกำลังใจหนึ่งนะครับที่จะมอบให้กับบ้านสวนเมลอนที่จะเป็นผู้นำของการเสียสละเห็นแก่ชุมชนเห็นแก่ส่วนรวมกิจกรรมที่เกิดวันนี้เป็นการรวม พี่น้องประชาชนอยู่ในชุมชนทั้งหมดมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสอันหนึ่งนะครับที่จะเป็นการพัฒนาชุมชนให้มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนครับขอฝากบ้านสวนเมลอนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ